สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักภารกิจหลักของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อีกภารกิจหนึ่งคือ บริการวิชาการชุมชนและสังคม และในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับชุมชนต้นแบบวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรกำแพงแสน ตำบลห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม และ เราจะมาพบกับประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรกำแพงแสน คุณสมหวังสาวทรัพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่ชุมชนต้นแบบนะคะ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรกำแพงแสนนะคะ ก็คือจะอธิบายถึงเรื่องทำไมถึงได้เป็น ท่องเที่ยววิถีเกษตรกำแพงแสนนะคะ ความเป็นมาเนื่องจากว่าเราได้ร่วมกันประชุม เนื่องจากมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็สมาชิกที่ในชุมชนของเราเนี่ยค่อนข้างจะ ชักหน้าไม่ถึงหลังหมุนไม่ทัน ทีนี้ต้องขอบคุณทางมหาลัยเกษตรนะคะ ทั้งอาจารย์ปุ้ยแล้วก็ทั้งคณะอาจารย์เปิ้ล ดร.สานะคะ แล้วก็น้องๆที่มาช่วย ให้มาวิเคราะห์แล้วก็มาต้องการว่าความต้องการของชุมชนน่ะต้องทำยังไงเพื่อจะให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้น เนื่องจากว่าชุมชนหมู่ 6 บ้านลาดหญ้าแพรกนะคะ เรามีศูนย์เรียนรู้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จักสานนะคะ เส้นพลาสติกแล้วก็ ต้นปรือนะคะ แล้วมีหั่นขิงหั่นกระชาย แล้วก็ขนมไทย โดยเฉพาะมะพร้าวตัดหัวที่สามารถทำรายได้ให้ชุมชน แล้วก็พอทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทำให้นักศึกษาทั้งต่างๆ มหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นครที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏ แล้วก็หลายๆ อีกมหาวิทยาลัยนะคะ โดยเฉพาะต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเกษตรที่ให้น้องๆทั้งเกษตรหลายๆ รุ่นนะคะ ลงมาพื้นที่เพื่อมาวิเคราะห์ว่าอันไหนที่มาปรับปรุงเพื่อให้มาดูแล้วทำให้ชุมชนมีรายได้ ก็มันก็เกิดได้จริงๆช่วงนั้นเรียกว่าคนมาดูมากมายเลย แล้วทำให้เป็นศูนย์เรียนรู้ทำให้ก่อเกิดรายได้ทำให้ชุมชนนี้มีรายได้มากขึ้น ทุกคนปรับพื้นที่ใหม่หมดเลย เพื่อให้มีความต้องการของที่ว่า คือพอเขามีรายได้ไง พอเขามีรายได้แล้วเขาก็ ทำให้พื้นที่ตัวเองเนี่ยดีขึ้นเขาก็มีความดีอกดีใจแล้วทุกคนปรับพื้นที่แล้วก็ทำให้น่าดูขึ้น คนที่คิดว่าอาหารก็จะปรับให้มันดีขึ้นแล้วก็ทำให้ขายได้ มากขึ้น โดยเฉพาะคนมาดูงานนี่โอ้โหสุดยอดนะคะ ทุกคนก็จะชื่นชมมีทั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ก่อเกิดรายได้ทำให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้นทำให้ชุมชนของเรานี่สามารถมารวมตัวแล้วก็บุกเบิกขึ้นมาเนี่ยทุกคนปลื้มใจว่าทำให้รายได้ของเรามากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ แต่ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งหลายทั้งแหล่มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยเฉพาะอาจารย์ปุ้ยนะคะ ค่ะ คือเราได้เชื่อมโยงกับเครือข่ายนะคะ โดยเฉพาะรพสต.บ้านสองห้อง แล้วก็ อบต.ตำบลห้วยฝางนะคะ นายกของเราก็น่ารักมากนะคะ แล้วก็ร่วมกับกลุ่ม บ้านหมู่ 7 นะคะสวนปันสุข แล้วก็หมู่ 18 นะคะของความโชคดี เราก็เลยมาร่วมกันจดวิสาหกิจชุมชนนะคะ ให้เป็นชุมชนต้นแบบวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยววิถีเกษตรกำแพงแสนนะคะ หลังจากที่จดแล้วนะคะ เป็นอะไรที่น่าปลื้มมาก ต้องขอบคุณธนาคารออมสินนะคะ ขอบคุณอาจารย์ปุ้ย ขอบคุณดร.สา ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่มาช่วยกันวิเคราะห์และมาช่วยกัน คือให้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยออกมาดูดีที่สุดค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องๆมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ กำแพงแสนนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์นะคะ ที่ลงมาช่วยทำระบบนะคะ แล้วก็ทำบัญชี แล้วก็ประชาสัมพันธ์ออกทั้ง TikTok ทั้ง LINE ทั้งเฟซนะคะ เพื่อให้คนรู้จัก แล้วก็ทำให้คนหน่วยงานให้ภาครัฐเนี่ยต่างๆนะคะ ลงมาพื้นที่มาดูแล้วก็รู้จักแล้วก็มาเที่ยวมากขึ้นทำให้ชุมชนมีรายได้มากขึ้นค่ะ